สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้นะคะเรามาเฮ็ดกับข้าวนอกสถานที่กันนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้อยู่แถวหน้าบ้านนะคะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดกับข้าวเกี่ยวกับนี่ค่ะ แน่ๆปลาหมึกค่ะ เราสิมาก้อยปลาหมึกกินนะคะ ค่ะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นอกสถานที่เนาะ ก้อยปลาหมึกพี่น้อง ก้อยแบบลาวๆบ้านเฮานะจ๊ะ นี่ก็คือพริกขั่วนะคะพริกหอมหอมพี่น้องข้าวคั่วค่ะ แล้วก็มีเครื่องหอมนะคะ มีนี่ค่ะ เล็บก็ดำๆ <laughs> มีนี่ค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็พริกซอย แล้วก็มีกระเทียมซอยนะคะแล้วก็มีพวกต้นหอมนะคะ พวกชีหอมพวกอย่างพวกนี้แหละค่ะ ที่สำคัญก็คือนี่ค่ะปลาหมึกนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาผงชูรสแล้วก็ นี่ค่ะ ขาดบ่ได้นะคะ น้ำปลาร้าจ้า ปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้อง หั่นตามใจชอบนะคะ ว่าให้ชอบแบบไหน คำน้อยคำใหญ่ ปลาหมึกนี่เราลวกสุกก่อนนะพี่น้องนะคะ ลวกสุกๆก่อนจ้า เราก็ใส่นี่ค่ะลงไปค่ะ น้ำปลาร้า นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนัวๆพี่น้องมันจังแซ่บ ค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ย่านเค็มค่ะ แล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ ตามใจนะคะชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวนะคะ ใส่มะนาวแล้วก็ใส่พริกขั่วลงไปนะคะ พริกขั่ว ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะใครชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องเผ็ดนะคะ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆนะคะ อันนี้ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปมันสิหอมๆพี่น้อง มันหอมข้าวคั่วนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมซอย ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ คนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง เอากระโดดแล้ว เสียดาย ซิมเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งนี่นะคะ สุดยอดความอร่อย เยอะมาก เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จานเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก๋อยปลาหมึกจ้า ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ